หลักฐานทางโบราณคดี โบราณวัตถุ เปรียบเสมือนกระจกเงาที่สะท้อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต การดำรงชีวิต ประเพณี วัฒนธรรม รวมถึงความเชื่อของคนในสมัยโบราณ และตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณโนนเมืองครับ
ดินแดนกว้างใหญ่กินพื้นที่กว่า 230 ไร่ เคยมีการดำรงชีวิตของคนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่ตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มน้ำเชิญมายาวนานกว่า 2,500 ปี เป็นเรื่องราวที่ชาวจังหวัดขอนแก่นกำลังให้ความสนใจ ผู้ที่สร้างเมืองโบราณ ตำนานที่กำลังถูกยกให้เป็นแหล่งโบราณคดี ร่องรอยของคนรวมถึงหลักฐานการขุดค้นที่เขตพื้นที่บ้านนาโพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น อธิบายได้ถึงช่วงรุ่งเรืองของเมืองโบราณโนนเมืองแห่งนี้ ในห้วงเวลาหนึ่ง บนดินแดนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปัจจุบัน
ย้อนกลับไปกว่า 50 ปีที่แล้ว ที่ชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้ เริ่มมีการขุดค้นพบหลักฐานของชุมชนโบราณโนนเมือง และเป็นที่มาของการศึกษาข้อมูลของกรมศิลปากร นับจากนั้นมาจนถึงปัจจุบัน
โนนเมืองเป็นเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบสองชั้น เปรียบเสมือนกำแพงเมืองล้อมรอบ พื้นที่ภายในเมืองพบเสมาหินปักอยู่ และพื้นที่โดยรอบพบภาชนะดินเผากระจัดกระจายอยู่บนพื้นดิน พบหลักฐานการเป็นที่อยู่อาศัย และเป็นที่ฝังศพของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ราว 2,500 ปีมาแล้ว ทำให้เราทราบว่าเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 โดยมีการอยู่อาศัยต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จนราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 ที่มีการรับเอาพุทธศาสนาเข้ามาผสมผสานกับคติความเชื่อดั้งเดิม
หลักฐานทางโบราณคดีที่ถูกค้นพบได้แก่ หลุมฝังศพของคนยุคประวัติศาสตร์ รวมถึงโบราณวัตถุอื่นๆ เช่น ภาชนะดินเผารูปทรงต่างๆ ลูกกระสุนดินเผา เบี้ยดินเผา ตุ๊กตาดินเผารูปวัวและช้าง เครื่องมือจากเหล็กและสำริด กำไลเปลือกหอยทะเล ลูกปัดแก้วและหิน
คนโบราณโนนเมืองเป็นเกษตรกรที่ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ และจับสัตว์น้ำเป็นอาหาร จากการขุดค้นพบว่าในระยะการอยู่อาศัยเริ่มแรก เริ่มจับสัตว์น้ำเป็นอาหาร โดยเฉพาะหอย เมื่อชุมชนขยายตัวขึ้น จึงพบหลักฐานการล่าสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้น จนเมื่อมีระบบการกักเก็บน้ำในคูเมือง จึงสามารถเพิ่มผลผลิตจากการทำนาปลูกข้าวที่ทำอยู่เดิม ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ เพื่อเลี้ยงประชากรที่เพิ่มมากขึ้นตามการเติบโตของเมือง จากหลักฐานการขุดค้น พบการติดต่อแลกเปลี่ยนกับชุมชนภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนวัตถุดิบสำหรับการผลิตเครื่องสำริดคือก้อนทองแดงและดีบุก ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ไม่มีในท้องถิ่น รวมถึงลูกปัดแก้ว ลูกปัดหิน และเครื่องประดับจากหอย ซึ่งนอกจากจะเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นถึงการอยู่ในเครือข่ายการค้าสมัยโบราณ ยังแสดงให้เห็นว่าคนในชุมชนโบราณโนนเมืองมีความแตกต่างกันในด้านฐานะ อันสะท้อนให้เห็นจากความแตกต่างของวัตถุที่อุทิศให้กับศพ
ชุมชนโบราณโนนเมืองสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อยู่ร่วมกันเป็นสังคมที่มีประเพณีอันเป็นที่ยอมรับร่วมกันในการฝังศพ เช่น มีการเตรียมหลุมฝังศพโดยการทุบภาชนะให้แตก แล้วนำมาวางปูพื้นก่อนนำศพลงในหลุม หรือบางส่วนมีการนำภาชนะมาวางรายล้อมเป็นขอบเขตของศพ
นอกจากนี้ยังมีการอุทิศเครื่องมือเครื่องใช้ให้กับศพในโลกหน้า เช่น อุปกรณ์การทำเกษตรที่ทำจากเหล็ก แม่พิมพ์หล่อขวานสำริด อุปกรณ์ภาชนะดินเผา กำไลเปลือกหอย และสำริด ดังที่ปรากฏในหลุมที่ขุดค้นพบ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏในพื้นที่แห่งนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่า โนนเมืองเป็นเมืองโบราณที่เคยมีอยู่จริงเมื่อ 2,500 ปีมาแล้ว การค้นพบเมืองที่เก่าแก่ยังคงเป็นเพียงเสี้ยวของการขุดค้นพบทั้งหมด เพราะภายใต้พื้นแผ่นดินแห่งนี้ เชื่อกันว่ายังคงมีเรื่องราวต่างๆ รอการพิสูจน์อีกมากมาย กงล้อประวัติศาสตร์กำลังหมุนไปข้างหน้า แม้ว่าหลายอย่างยังคงเป็นปริศนา ประวัติศาสตร์ยังคงรอให้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าออกไปค้นหาคำตอบด้วยตนเอง